ท่านพุทธบริษัททั้งหลายก่อนจะภาวนาและพิจารณา ตัดสินใจก่อนว่าอารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่าไหร่ คนที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยที่เขาเรียกว่าองค์ของพระโสดาบันมีเท่าไหร่ องค์ของพระโสดาบันจริงๆมีสี่คือหนึ่งเคารพพระพุทธเจ้าจริง สองเคารพพระธรรมจริง สามเคารพพระอริยสงฆ์จริงเวลานี้ต้องใช้คำว่าพระอริยสงฆ์นะ ดีไม่ดีถ้ากลายเป็นสงฆ์ถั่วงอกไปก็รู้เหมือนกัน และก็สี่มีศีลห้าบริสุทธิ์จริงเฉพาะฆราวาสแค่นี้ และก็ถ้ามีอารมณ์แค่นี้ให้ตัดอารมณ์โดยเฉพาะเพื่ออารมณ์พระอรหันต์ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายการเกิดนี่มันเป็นทุกข์ ถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไหร่ ขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นคนไม่มีต่อไปอีก การเป็นเทวดาหรือพรหม